กราบแนบแทบตัวกับรายการมาโกโคเลยฟูชิโนะผมวันนี้จะมาสอนการเอาตัวรอดด้วยปืนงบน้อยราคาถูกๆนะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Edward Eating Train นะครับว่าการเอาตัวรอดด้วยปืนงบราคาถูกๆเนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากระดับยากกันก่อนเลยนะครับผมว่าผมเซตปืนอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเซตที่แบบว่าสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับผมนะก็จะเป็นปืนเนี่ยครับผมวินเชสเตอร์นะครับผมนะราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยแพงมากครับผมบวกกับปืน carbine MK1 นะครับผมก็ผมจะเอา2กระบอกนี้ไปอาการเอาตัวรอดในระดับยากสุดเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมสีแดงๆเนี่ย นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนแบบเป็นการเอาตัวรอดแบบเกรียนๆนะครับผมเกรียนๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้จนจบเกมเลยนะครับโอเคไปแล้วนะครับผมรถไฟออกขบวนแล้วนะครับนี่เลยนะครับระดับยากก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่นระดับยากไปจนถึงระดับง่ายนะครับ โอเคมีเวลา5นาทีในการเอาตัวรอดนะครับผมไม่ยากครับไม่ยากครับ ส่วนโบกี้อุ้ยลืมเปลี่ยนโบกี้อ่ะตอนแรกผมว่าจะเอาโบกี้สีเขียวไปนะครับผมแต่ว่าผมลืมเปลี่ยนนะครับลืมเปลี่ยน นะผมกะจะเปลี่ยนเป็นแบบโบกี้ธรรมดาเนาะแต่เอาเป็นว่าผมหลบห่างก่อนก็แล้วกันนะครับ หลบห่างก่อน แล้วก็ดูรถไฟด้วยว่ามันจะมาส่วนไหนนะครับผมนะถามว่าพกปืนแบบเป็นประเภทไรเฟิล2กระบอกมาไม่หนักหรอกครับผมมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะมันเป็นขนาดกลางนะครับมันไม่ได้หนักมากยังพอสามารถวิ่งหลบ missile ได้นะครับ มาแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงดังเปล่าวะ ไม่น่าดังหรอก2ขีด นี่มันไปนู่นแล้วนะครับเดี๋ยวยิงตูด launcher ก่อนเลยนะครับ ยิงตูด launcher ก่อน damage จะอยู่ที่91นะครับ ระดับยากเนี่ยสำหรับคนที่มีงบน้อยก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ เนี่ยพอบรรจุลูกแล้วก็เอาปืนกระบอกนี้มาให้ไว นี่ MK1 มันได้เปรียบไปตรงนี้นะครับผมนี่คือข้อดีของปืน MK1 นะครับราคาถูกแล้วก็ ปืนยิงเร็วด้วยแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับผมในการยิงส่วนของป้อมปืนนะครับ ให้เพื่อนเป็นคนถ่วงครับ ไม่ใช่ถ่วงดิก็เรียกว่าเป็นตัวล่อให้ ได้ยินเสียงแอดแอดแล้วถ้าได้ยินเสียงแอดแอดหลบเลยเฮ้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 ย อู้หู ต้องรีบยิงต้องรีบยิง เฮ้ยนิดเดียวแตกอ่ะแตกแล้วครับผมแตกละแตกละโอเค นี่แหละครับผมสาเหตุที่ผมต้องมีปืน MK1 เข้ามาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นปืนใหม่นะครับผมใหม่มานานแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามีความคล่องแคล่วแล้วก็ประสิทธิภาพในการยิงเนี่ยสูงมากนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนดีนะที่ผมเอาโบกี้มานะครับ ตอนแรกว่าจะเอาโบกี้ธรรมดาไว้ก่อนแต่ลืมเปลี่ยนแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผ่านไปแล้ว ดูซิมันยิงใครต่อมายิงป้อมปืนเลยนะครับ เฮ้ยหยิบวินเชสเตอร์ก่อน เฮ้ยแม่งมาว่ะ ให้วิ่งเลย เนี่ยให้คนอื่นเป็นตัวล่อให้นะครับส่วนเราก็ยิง โอเคมันหนีว่ะ เฮ้ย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 ปืนกลปืนกลอย่าขี้โกง อย่าขี้โกง เดี๋ยวรออีกทีก่อน รอมันมารอมันมาไม่ยากครับผม นะครับ ถ้าเรามีปืนกระบอกนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยคือทำมาหากินได้สบายๆเลยนะครับ ถามว่าใช้ปืน SMG ได้ไหมมันผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ปืน SMG นะครับ SMG มันเป็นปืนเบามาก ปืนกากเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ เอาแล้วก็ถอยหลังไปอีกเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้นะ มันชอบเป็นอย่างนี้จริง บอสมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากหรอกถ้าเรายิงตัว launcher ก่อนอะ ตัวยิง missile อะนะครับต้องยิงก่อนไม่งั้นมันหายนะทั้งตี้เลยนะครับผม เนี่ยมาอีกแล้ว มันหลายอารมณ์จริงว่ะ แล้วมันจะมาเล่นใครก็ไม่รู้เลยเนี่ย ยิงผมเปล่าวะ โอเคไม่ได้ยิงผม ไปเลย วินเชสเตอร์เนี่ยมันมีหลายแบบนะ มีแบบติดกล้องก็มีนะครับผมมีแบบระดับสีเขียวก็มีนะครับแต่ระดับม่วงไม่มีนะ เฮ้ยมันใกล้จะตายแล้วว่ะยิงเลยยัดเลยยัดเลย ให้มันตายไปเลย โอ้โอ้มันยิงใส่ผม ถ้ามันยิงใส่เราให้หลบเลย ไม่ปลอดภัย นะครับ เนี่ยพอเกาะพอมันตายปุ๊บเนี่ยตายแล้วเนี่ยฮะ เห็นไหม มันตายแล้วนะครับ ห้องนี้น่าจะมีคนแบบเล่นเป็นเล่นดีๆอยู่นะครับ ก็มีอยู่นี่ว่ะนะเนี่ยไปแล้วพอมันไปปุ๊บเนี่ยข้อดีของมันก็คือเกราะมันจะหายไปเลยนะครับผมเกราะของรถไฟมันจะหายทำให้เราสามารถเนี่ยทำความเสียหายได้อย่างเต็มคาราเบลได้เลยนะครับ มาจุลูกก่อนตรงนี้ก็มีปืนกลกระบอกนึงนะแต่ว่ามันอยู่ฝั่งเนี้ยเสียดายว่ะ นะครับ คือมันแล้วแต่ดวงด้วยนะแล้วแต่ดวงด้วยแล้วแต่สังคมในเกมนี้ด้วยว่ามันเป็นไง ถ้าสังคมแย่ทุกอย่างมันก็แย่หมดอะ แต่จริงเราก็แบกได้นะเราแบกได้เราสามารถช่วยทั้งตี้ได้นะครับผมคือคนเดียวสามารถช่วยทั้งตี้ได้นะครับผมช่วยชีวิตได้หลายๆคนเลยนะครับ ดูสิเป็นไง12 วิอ่ะไม่ทันอ่ะ มันมาช้านะครับเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับระดับไฮหรือระดับยากสุดเลยนะครับผมสำหรับอัปเดตล่าสุดที่อัปเดตมา ไม่กี่วันนี้นี่เองนะครับ เนี่ยมาแล้วก็ไม่ทันนะครับ เป็นไงครับระดับยากๆนะครับ ดูเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมมีปืน ที่ผมแนะนำเอาไว้นะครับผม2กระบอกนี้แหละครับผมสามารถทำหากินได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผมต่อมานะครับผมระดับง่ายนะครับผมเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยระดับง่ายปืนที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเอาไปเนี่ยก็คือจะเป็นปืนพวก automatic rifle นะครับผมเช่นวินเชสเตอร์กับปืนพกนะครับผมปืนพกจะเป็นพวกM1911 ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เป็นพวกปืนแมกนัมพอนะครับผม เนี่ยปืนแมกนัม เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปเลยแมกนัมนะครับผมเอาแมกนัมกับวินเชสเตอร์ไปนะครับ อันนี้แบบสำหรับงบน้อยนะครับผม ปืน M10 ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นปืนแนะนำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาในส่วนของปืนที่แบบหาง่ายนะครับผมหาง่ายแล้วก็ มันดูแบบว่าสามารถทำหากินได้นะครับผมก็จะมี2เซตนี้นะครับ ที่ผม ได้เซตไว้นะครับผมคือวินเชสเตอร์กับปืนลูกโม่นะครับ แล้วก็โบกี้ลืมเปลี่ยนอ่ะอันนี้ขออภัยจริงๆ <laughs> ช่างมันเถอะเราแทบไม่ได้แคร์เรื่องโบกี้นะ <laughs> แทบไม่ได้สนใจโบกี้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมสนใจแค่ว่าเราควรเอาตัวรอดยังไงนะครับผมเราควรโฟกัสที่เรื่องของการเอาตัวรอดนะครับผมแล้วก็การขับไล่ศัตรูนะครับผมอ่ะนี่เลยระดับง่ายนะครับ ระดับ low นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะครับ ไม่ได้น่ากลัวเลยจริงๆ เนี่ยมาแล้ว ว่าไงน้องสาวเนี่ย ต่อให้เรา มีโบกี้กระสุนเนี้ยสุดท้ายเราก็ต้องสละไว้นะครับผมเพราะว่าคนมันมากองแน่นอนนะครับผมเราเสียแน่นอนเลยโบกี้กระสุนเนี่ยเสียแน่นอนนะครับคือให้ท่านผู้ชมคาดเดาไว้เลยนะครับผมเสียแน่นอนนะครับเพราะว่าตราบใดที่ ยังมี เขาเรียกว่าอะไรนะมีคนที่แบบว่ายังไม่ร่ำรวยอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมาหาโบกี้เรานะครับ และทีเนี้ยเราก็จะเสียโดยแบบเสียไปเลยอ่ะนะครับผมเพราะว่าคนกลุ่มเดียวทำให้เสียโบกี้ดีๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจงเอาตัวรอด อย่างเดียวด้วยการวิ่งหนีนะครับผม อันนี้กระสุนที่ใช้ก็คือจะเป็นกระสุนธรรมดานะครับผมไม่ใช่ armor piercing นะครับ กระสุนธรรมดาหมดเลยทุกอย่างธรรมดาหมดเลยนะครับ เนี่ยไม่ยากครับผมระดับ ปานกลาง นะครับว่าเอาตัวรอดกันยังไง เดี๋ยวผมไปแบบด้านล่างเลยแบบไม่ใช่หลังคาเลยนะ ก็จะไปเปิดประตูตามเนี้ยนะครับผมเปิดประตูตามนี้เลย โป๊ะเอาไป ต่อให้มันหนีเราก็ต้องยิงไปก่อนนะครับ แต่เจาะเกาะน้อยมาก จริงๆเราสามารถ ปีนบนหลังคาได้นะแบบไม่ต้องใช้บันไดได้นะแต่ว่ามันเสี่ยงนะครับผมเพราะ <laughs> มันมีโอกาสเสี่ยงตกรางนะครับ โอเค เอ้ยตรงนี้ก็มีคนใช้ปืนด้วยนี่หว่า ว่าชิบหายละ วิ่ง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  ยังไงยังไงน้อง หลบ ยิงสวนยิงสวน ถ้ามีปืนกล ใช้เลย ให้เร็วที่สุดให้ไว ให้ไว ไม่ทันวะช่างมัน วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียว ปืนลูกโม่เนี่ยดีสุดแล้ว นะครับราคาถูกด้วย แล้วก็ reload เร็วด้วยครับผมตอนนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ยเหลือผมแล้วเหรอ เอาเหลือ2คน ตรงนี้ unlock ลบ ไปดิจิตอลไอ้น้องเนี่ยจุกเลยจุกจุกอย่างเดียวแล้วก็ยิงสวนนะครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ยิงสวนไป โป๊ะโป๊ะยิงสวนหลบ นะครับโป๊ะ ด้วยความที่เป็นแบบว่าปืนพกกับปืนวินเชสเตอร์2กระบอกนี้เนี่ย มันวิ่งเร็วขึ้นมากเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักปืนก็ไม่ได้เยอะนะครับ โอเคพอมันกลับไปแล้วแล้วก็หากระสุนเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับตอนนี้เหลือเราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยถ้าดวงดีกว่านี้ก็เนี่ยจะเจอปืนเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีคนซื้อโบกี้ปืนมาแต่มันก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ มันมาแล้วเราก็ต้องยิงสวนกันเลย ปืนกลเนี่ยมันยิงแล้วมันเจาะก่อนนะทำความเสียหายได้ดีมากเลยนะครับผมเนี่ย นี่เห็นไหมแป๊บเดียวมันก็กลับไปแล้วนะครับ เนี่ยถ้าโชคดีหน่อยก็เนี่ยได้ปืนเลยเนี่ยเจอปืนแล้วก็ใช้เลยเนี่ยนะครับเราต้องรีบรีบเลยให้ไวให้ไว นะครับชวบเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้มีไหมคือกระสุนเนี่ยมันจะอยู่ทุกเกือบทุกโบกี้นะ พยายามหาไอ้กล่องเนี้ย หาให้เจอนะครับ มันอยู่แล้วล่ะนะครับมันพิมพ์อะไรวะ มันก็ไม่ได้พิมพ์อะไรนี่หว่า รออย่างเดียว ยิงสวนนะครับ ถ้าเราซื้อโบกี้ปืนกลด้วยมันก็ดีนะ มันเจาะเกาะนะครับผมมันเจาะเกาะแรงมากนะครับ damage 30นะครับผมในระยะใกล้นะฮะระยะใกล้ก็ประมาณ damage 30เลยเต็มคาราเบลนะครับผมแต่ถ้าระยะไกลก็จะอยู่ประมาณ20นะครับ เดี๋ยวรอ มันมาก่อนดูจากทรงแล้วน่าจะไปเติมเลือดนะครับผม ไม่น่ามาดูจากทรงแล้ว เฮ้ย จะปิดแชทอะ เนี่ยมาละ ชนแน่นอน มันมีคนล่อไว้อะเดี๋ยว เรียบร้อย มาหาเราแล้วไอ้น้องหลบเลยจุกจุกจังหวะนี้จุกเลยครับจุกอย่างเดียว สวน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  มันทีมเราไม่โดนหรอกกำบังเราเยอะ ที่กำบังเราเยอะนะครับ เฮ้ยมันทิ่มใส่ใครวะสวนสวนเม็ดนึงสวนเม็ดนึงสวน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 หมดแล้วหมดลูกแล้ว มาอยู่โบกี้นี้ก็ได้โบกี้นี้มันอึด เนี่ยมันไปแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมระดับง่ายนะครับผมมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแค่ว่าวิ่งจุกแล้วก็เอาตัวรอดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมาระดับปานกลางนะครับผมระดับปานกลางก็จะเส้นสีส้มๆนะครับผมเอาตัวรอดกันยังไงนะครับผมก็เราก็จะใช้ปืนวินเชสเตอร์เหมือนเดิมเลยนะครับผมบวกกับใช้ carbine MK1 นะครับผม เป็นเซตงบราคาถูกนะครับ โอเคเราก็จัดเรียบร้อยแล้วผมเซตเดิมนะครับผมเซตเดิมกระบอกเดิมนะครับเหมือนระดับยากนะครับผมเหมือนเล่นระดับยากนะครับเราแต่เพียงแค่ว่า เราเน้นยิงปืนอะเราเน้นช่วยชีวิตลูกทีมอะอะไรประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องรถไฟมันชนรถไฟเราเนี่ยเราควรจุกหนีดีกว่าอย่าไม่ควรสู้ นะครับผมจริงๆมันสู้ได้ยิงสวนได้นะครับผมจะยิงแค่เม็ด2เม็ดพอนะครับแล้วก็หนีเพราะว่าป้องกันแบบว่าเราโดนชนอีกทีปุ๊บเนี่ยแม่งกระเด็นเลยนะ ต้องระวังนะครับผมแต่ถ้าเราโดนมันชนครั้งแรกก็ไม่ต้องไปห่วงนะครับผมมันไม่กระเด็นนะครับแต่ถ้าโดนชนรอบ2เนี่ยเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดเลยนะครับหรือเราจะเอาเซตนี้ก็ได้นะครับผมเอาปืนวินเชสเตอร์ออกแล้วเอาปืนลูกแมกนัมไปนะครับผม อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้ผมจะเอา2กระบอกนี้ไปเลยนะครับมันจะวิ่งอืดหน่อยแต่ก็มันไม่อืดอะความรู้สึกผมไม่ได้อืดมากนะแต่ถ้าพกปืนเนี่ยปืน sniper AWP อะโอ้โหโคตรหนักเลยนะครับเนี่ยกระบอกเนี่ยหนักมากนะครับผมแต่นี้เราแนะนำในส่วนของปืนสายเขียวนะครับผมหรือปืนราคาถูกๆนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ นี่เลย moderate นะครับระดับกลางๆนะครับผมถ้าแปลไทยๆเนาะเรียกง่ายๆเนาะ ระดับกลางๆปานกลางเลย เอาตัวรอดไม่ยาก และเราก็ลืมเปลี่ยนโบกี้เอาช่างมาเถอะยังไงเราก็ต้องสละอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคนมันมาโถมโบกี้ผมอยู่แล้วอะนะครับ มันโถมมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันมีกล่องกระสุนนะทีเนี้ยเนี่ยมันเริ่มโถมมาแล้วนะครับ จงคำนึงถึงไว้เลยว่าเสียแน่นอนโบกี้กระสุนนะ <laughs> ครับเราไปโบกี้อื่นดีกว่า นะครับเราจะอยู่แบบใต้เนี่ยเลยข้างในรถไฟเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง อายมีบออายเอาเยลคนไทยเกลแต่งตัวเป็น Baller เนี่ยแม่งมีมีมเต็มเฟซจริงนะ แม่งคนไทยนะครับผมแต่งตัวเป็น Baller นะครับผม มาแล้ว เตรียมเลยไอ้น้องรับ damage และแรงกระแทก ฮันแน่ยิงใส่ใครไอ้น้อง แม่งใส่กูเนี่ยแหละ <laughs> ใส่กูอะไรไอ้น้อง เฮ้ย unlock ดิ โอ้ช่างมาเถอะไม่ต้อง unlock แล้วเดี๋ยวยิงเลย เพราะถ้าเราเข้าไปปุ๊บยังไงมันก็ตันอยู่แล้วอะ 3 4 5แปะเข้าไปสมาธิสูงหน่อย ค่อยๆยิง เฮ้ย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  ไม่ถึงว่ะถ้าผมลงไปอีกหน่อยก็คือตกอ่ะ เนี่ยไม่ถึงอ่ะ อายมีบ่อาย เฮ้ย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  หายละงานเข้าแล้ว หลบก่อนหลบก่อน มา ย่อ โดน นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย โดน ไอ้คนล่อหนีไปก่อน โอ้ยลูกหมดว่ะ วันนี้จะไม่ค่อยราบรื่นหน่อย โอเคไม่หนีไปละ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับผมในการเอาตัวรอดนะโอ้ยบอลเลอร์แม่งโดนไล่ บอลเลอร์คนไทย นะครับ เอากระสุนมา ชวบเสียกระสุนไปเยอะหน่อยเพราะว่า มันไม่ค่อยราบรื่นเฉยเลยงงเลย เดี๋ยวรอก่อน ว่าไงไอ้น้อง <laughs> พยายามอย่าไปอยู่ยืนริมมากนะครับเพราะว่ามันจะมีคนประเภทที่แบบว่าชอบมาเดินชน ล่วง ตายกันหลายศพแล้ว <laughs> เนี่ยถ้าไปยืนตรงนี้แล้วมันเดินชนแล้วมันก็ล่วงมาเนี่ยเดี๋ยวเป็นปัญหาทะเลาะกันเนี่ย โบเกียวเด้อ ตรงนี้มีโบกี้2ชั้นนะรู้สึกว่าห้องนี้ผมรู้สึกน่าจะโชคดีนะเพราะว่ามีโบกี้2ชั้นมั่ง อะไรประมาณเนี้ย หรืออะไรก็ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรประมาณนี้เนาะ แปะเข้าไป โดนเต็มๆนะครับ ยิงระยะไกลได้นะครับผม ไม่ต้องเข้าไปใกล้อ่ะ มันใกล้แตกแล้ว ตุ้มแตกเรียบร้อยนะครับป้อมแตกทีเนี้ยก็สบายแล้วครับสบายแล้วทีเนี้ยวิ่งจุกอย่างเดียวนะครับหนีอย่างเดียวเลย ไอคนหนียิงสวนด้วย นะครับที่เหลือ support เราก็ support ด้วยนะครับยิงให้มันเลือดลดเพื่อให้มันเกิดการหนีนะครับผมมันจะได้หนีไป เติมเลือดอะไรประมาณเนี้ย สบายแล้วยืนชิวๆได้เลยเนี่ยยืนชิวๆยิงเลยเนี่ย แต่ข้อเสียปืนนี้คือมันจะยิงช้านะครับผม damage ก็ไม่ค่อยจะเยอะมากเพราะว่ามันบวกกับมีเกราะด้วยนะครับผมเมื่อก่อนมันแรงมากนะกระบอกเนี้ยแรงสุดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้คือมีพอได้ MK1 กระบอกนี้ปุ๊บโอ้โหไอ้กระบอกนี้แม่งนำเลย <laughs> นำเลยได้เปรียบหลายอย่างนะครับ damage ความคล่องแคล่วแล้วก็การ reload นะครับ เนี่ยกลับไปแล้วเนี่ยมันกลับไปแล้วรถไฟมัน ไม่มีอะไรท้าทายเลย <laughs> สำหรับผมนะ คือถ้ายิงไอ้ส่วนที่ผมบอกไปพวกปืนอะไรประมาณนี้ที่เหลือมันก็แบบถ้าเราไปทำลายมันได้มันก็คือจบแล้ว รถไฟคือแบบง่ายไปเลยอะจากยากกลายเป็นง่ายเลยอะนะครับ เดี๋ยวยิงตัวรถไฟหน่อย damage เบามากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกาะเลเวล2อะระดับ medium อะระดับกลางๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมจบแล้วนะครับ <laughs> สำหรับ medium นะครับผม ก็ขอจบคลิปประมาณไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค To be continue เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยเนอะ